กราบเท้าพระเดชพระคุณเจ้าคุณหลวงพ่อเจ้าขาที่เคารพ
อืม
แหมลูกไม่สบายใจเลยคือจะต้องรบกวน แน่ๆว่าแหวนจักรพรรดิที่ได้เช่าไปจากซอยสายลมนั้น บัดนี้เสด็จหายไปหนึ่งเมล็ด คงเหลืออยู่เพียงสอง ลูกก็เลยไม่สบายใจว่าสองเมล็ดที่เหลืออยู่นี้จะมีฤทธิ์เดชลดลงไปหรือเปล่า ขอให้หลวงพ่อช่วยสงเคราะห์ ให้เมล็ดที่หายไปนั้นกลับมาสู่ที่เดิมด้วยเถิดจะกราบขอบพระคุณนะ
ไม่ยากไม่ยาก ไม่ยาก
ไม่ชาติชายไม่ยากอีกแล้ว
ไปซื้อเข้ามาใส่ใหม่
อ๋อ ไม่ต้องใช้คาถากระเถออะไรนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง ง่ายๆอนุภาพเท่ากัน
ครับครับ อ๋อ
เพชรก็คืออนุแต่ละเม็ดอนุภาพเท่ากันหมดที่เหลือก็เท่ากัน
อ๋อแม้แม้แต่วงเฉยๆถ้าว่าหัวหลุดหมดแล้วเนี่ย
ก็ใช่ก็ใช่ก็ได้ใช้ได้
ก็ยังใช้ได้อยู่นะ
ใช้ได้ใช่
อ๋อครับครับก็สบาย
แบบพระหักเมื่อคืนเนี่ย
โอ้
ที่ญาติโยมถามพระหักนะ
ใช่ใช่เมื่อคืนมีครับ
อนุภาพก็ยังทรงตัวไม่ไม่สลายตัว
อ๋อ มิน่าเรา แต่คนอื่นชอบจะแนะนำว่าของหักของแตกให้ถวายวัดอ๋อไอ้ที่ดีๆแล้วให้เก็บ
นั่นเฉพาะพุทธรูป
โอ้
พุทธรูปอย่างสมัยสุข รัตนโกสินทร์เนี่ยหักแตกอยู่บ้านไม่เป็นไร
ครับครับและถ้าหากว่า
แต่อย่างสมัยสุโขทัยเชียงแสน สุวรรณภูมินี่นะ
ครับครับ
ถ้าหักแล้วก็ต้องไปไว้วัดท่าซุง
ครับโอ้ ในในพระคัมภีร์บอกไปอย่างนั้นเลยเหรอ
ราคาแพง
อ๋อ
เลยเลยจ้า
<laughs> เข้าใจเข้าใจนะ
ความจริงมันไม่เป็นไรก็ต่อเสีย ให้ช่างเขาทำมันดีปิดทองสมัยก็หมดเรื่อง
อ๋อ ครับครับกลายเป็นได้อานิสงส์อะไรซ่อมพระพุทธรูปไปด้วยนะอ่าครับงั้นใครมีพระหักก็
ใช่ใช่ใช่
ถ้าหากว่าเชียงรุ่งเชียงตุงเชียงแสนนะไปไปให้ที่ประตูน้ำ นะ ผมจะต่อให้เสร็จแล้วไปถวายหลวงพ่ออ่า ไม่ใช่เอาเองแล้วของสงฆ์ไม่ยุ่ง เล็กๆน้อยๆไม่เอา ได้ครับ